ครับสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆนะพี่น้องพบพ้อกันที่เก่าพี่น้องยามแลงพี่น้องแม่นค่ำดอกพี่แรงแรงนะพี่น้องเอ้ย
คำกับแรงกันเดียวกันนะนะ
กินข้าวแลงนำกันนะพี่น้อง เมนูตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย คืออีหยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง แกงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกก็เห็ดเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ที่เฮาไปหาวงเว้นนี่พี่น้องเอ้ยกับ ส้มหน่อไม้พี่น้องฝนตกก็บ่ได้กินปูกินปลาแล้วพี่น้องกินแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องยาม มื้อแลงเนาะพี่น้องอาหารยอดฮิตพี่น้องเอ้ย ออกไป
ออกมาหาแม่บอกดอกอยู่รถนี่นะ
ออกหาแม่ไป ไปออกหาแม่เด้อ
ฮะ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 คันอุ้มคน
ไปลูกไปเอ้ยหัวอีก
อยู่รถนี่นะอยู่รถนี่นะอ๊ะอ๊ะอ๊ะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้องตามฤดูกาลนะปากแตก
อุ้ยลูกอุ้ย
ไหน่ะ โอ้ดื้อ
เชยเปิดอ่อนซ้อนโหเฮ็ดอะไรดิ กับสบายดีพี่น้อง สบายดี ย่าทองคำนะพี่น้องนะ
ที่คำเนาะ
คำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดนี้อีกรอบพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้อง
ตูดมาแน่พอถึง
ตามฤดูกาลพี่น้อง
ขอโทษขออภัยอืม
เอาไปห้าโมงเว้นนี่พี่น้อง
แซ่บๆน้องกันนะพี่น้องนะ
ห้าโมงเว้นนี่
ญาติกันว่า
กับซากการ์ตูน ญาติโลก
ส้มปลา กดก่อ อืมสมนะเฮ้ยเอาข้าวผู้หญิงด้วยไม่ก็ห่อ
ครับมือเบิ่ง
ปลากดก่อ ยังเนาะปลากดก่อพี่น้องใช่ไหม น้ำไม้พี่น้อง แกงเห็ดปวก
มีแต่จุ่ม พี่น้อง มีแต่จุ่มแต่จุ่มบ่ใหญ่ ประมาณสดเทละห้าห้าหกจุ่มพี่น้องนี่เต็มบ่วง จุ่มน้อยพี่น้องเอ้ยไปเถอะ
ลูกชายกับแนมกรอบแนมกล่องลูก สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงเอ้า อืมอืม อีหยังไงเฮ้ย คนกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวพี่น้องว่าอีหยังคือเหลืองๆน้ำไม่สมพี่น้อง หืม
ห่อสมเว่าชัดแจ้งเนาะว่าแม่นสิเนาะไม่สมแน่นั่นเด้
เอา เอามันสมเนาะ
ห่อสมเนาะไหมคือกันก็ห่อซีนห่อสมซีนห่อสมหมูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบเดียวกันนั่นแหละสักการ์ตูนหนึ่งเฮ็ด
อืมคือขมเนี่ยไม่ใช่กินให้เจ้าแล้วกินมันนะ
กินก็
เอาเขาอยู่หัว ผมต้องลองเลย ผมมือ
เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แกงเฮ็ดหน่อย อืมแซ่บอยู่ทำปิดแบบ เฮ็ดมากอยู่ อืม
ยุงยุงลายเลย
อืม เอาลูกไส้ก่อน ลูกชายอยากกินข้าวเหนียว
อยากกินพี่น้องไหมลูกชายอยากอยากน้ำพอน้ำแม่ อืมขอยบักลายครับ ถ้ามาให้กินนะเชียงดื้ออันนี้ให้แน่ กินข้าวเหนียว มือพริกดิบเนาะ
เป็นผู้มากไร้ของพริก พริกกระเพาะ
บ่ผิดหรอกพี่น้อง สิเป็นหยัง
คาดขนาดด้วยพี่น้อยแกงเห็ดมันมีแต่เห็ดดอกงามๆ เห็ดปวกก็เห็ดงู มาแกงให้กัน มา เอาละ หืม
ไฮไลท์เป็นตาสวด จะเป็นไฮไลท์ร้ายจ้ะลูก
เอาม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 า
ลูกไส้จนตาสวดพี่น้อง แกนเข่า
ตั้งใจจนตาสวด มันออกมาแล้วบ่แพ้มัน
มาพอเนี่ย
กินโลดกินโลด
เป็นละโงกยันไปใช้ขึ้นลายลายของเบน เอาอยู่ลมพี่ นี่ไปไปผมดอก
อยู่หมอ
มันอะไร
นี่บ่ บ่
มันมีจากดอกอะไร น้ำก็จนหมด เอาอะไรเฮ้ย มันมีกันฟ้าน้อยเนาะ แล้วมันถือตัวนั้นบอก
อืม
มันทำนี่บ่
อืม
ฟ้านั้น
เฮ็ดผมก่อน
มาจะเห็นละโงกลายก่อนเห็ดปวกเห็ดปวกนี่ลายเลยละโงก
อืม อืม เฮ็ดผมคักคักคัก ไปใส่อะไรลูกอืมเอาปลานี่
เห็ดเอาคำแบงให้ป้าน้ำสวยหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม ยังวะ
มา อืมเพิ่นนะ อยู่น้ำแม่
ลูกชายแค้นแค้นเขาอีกแล้ว เดินตาสวดพี่น้อง
เข้าหายได้บ่เลยบ่หายได้บ่เลย
มาพี่น้าก็เอาเอง
แห้งแห้งขนาดกำลังบ่แพ้อุ้มแขนเดียวพี่น้อง เด็กดื้อ เฮ็ดกำลังออก นั่งตักอีแม่นี่นะลูกล่ะ
มาพี่นะ
เจ้าจะไปใส่
มาพ่อยัง มาพ่อนี่ยัง
นั่งไปไม่ยอมนั่งไม่ได้อยากไป
คนดื้อ
หมดแล้วสกัดหน่อยใช่บ้างไหมบ้าง
ไปเผ็ดอันนี้ไปอืม มาพริกเจ้าตำบ่แรงกินนี่เผ็ดอันนี้
เราก็กินแล้วค่ะแกงเฮ็ดให้กินแกงเฮ็ด ไม่ให้กินพริก
มันบ่แซ่บนะพี่น้อง ยำกึดๆดีเนาะ
แนวมัน
ตักเอาเลย
โอ้โหตรงนี้
อืม
นี่คือแล้วนะความเก่งนะ
ลูกเองก็เป็น
ลูกเอง
อืม
มาทำมายืนข้างนี้ลูกแม่ยังนะโต๊ะอ่ะอายืน สุดยอดเลย ไม่ไปดื้อท่อหรอก
เอาก็พอดี เอาพอดีกับแกงเห็ด
สมก็พอดี
มีแต่แนวพอดีไหม กินเห็ดหลายๆเขาหมดนะ
อืมพอเบิดเฮ็ดอันสิเบิดก่อนเขา จบมา เอาอะไรได้ก่อนนะ
ได้ยัง
อิ่มเลย
เนาะ เดี๋ยวเนาะน่าสู้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาอิ่มจากจากกินนะ
เออ
มันดีมากครับ
แม่มา
อ๋อ ไม่ครับ ยัง ยังโชค
เพิ่งเพาะนะ
ยังโชค
ไปเฮ็ดยังอ่ะนะ
โชคเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าการ์ตูนยิ้มไว้พี่น้องไหม
เมนูเห็ดเห็ดอ้าว
เมนูแกงเห็ดพี่น้องอิ่มไหมแท้
เสาเที่ยงแล้วแกงเห็ดอย่างเดียว
ตอนเที่ยงกันหนึ่งเห็ด ตอนแรกกันแกงเห็ดพี่น้อง เมนูเห็ดไหม บ่มีแต่สมเห็ดมันบ่หลาย เห็ดบ่เป็นแล้ว
คันหลายเนาะเห็ดสมเห็ดปวกมันก็แซ่บว่า
เห็ดปวกเห็ดสมแซ่บแล้ว
สม
ตำกระเทียมใส่ ข้าวเดียวได้กินเนาะ
ก็เนี่ยเห็ดมันเน่าไว้ เห็ดมันสูงไว้กว่าหน่อไม้หน่อไม้มันน่าบูด
เห็นว่าป้าเรามาเห็ดกินได้ในเดียวเราเห็ดกิน
กูเบิ่งตาตั้งอยู่
มึงพอนะ
เบิ่งเบิ่งอีพ่อนะ
มึงพอกินข้าวไหม
เออ
มึงพอ
พอแล้วปิดแล้ว
ไม่ละ กดแล้ว
กดอันนั้นก็ อย่ากดที่ไม่เฮ็ดเอง
คลิปในตัวลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องไปแล้วสบายดี